สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศในประเทศ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเพ็ญเหมือนเดิมนะคะ เนี่ย อัปเดตดูยามสายๆนะ แดดออกเปรี้ยงเลย ฝนตกเมื่อคืนทั้งคืนเลยค่ะ นะ ฝนตกทั้งคืนมาหยุดเอาตอนตีสี่ แต่ไม่แรงนะ รินอยู่ทั้งคืนนั่นแหละทุกคน เนี่ย รินจนไม่ได้ เนี่ยเนี่ย เห็นไหม ไม่ได้กรีดยาง เดี๋ยวพาไปดูที่กรีดยางต่อ เด็กๆไม่ได้กรีดยางกันเลยอ่ะ เห็นไหม ไม่ได้กรีดยางกันเลย เห็นปะ รินอยู่ บรรยากาศในป่ายางก็สวยอย่างนี้แหละค่ะ <coughs> ร่มรื่นแต่ยุงเยอะทุกคน ร่มรื่นยุงเยอะมาก ตอนกลางวันอย่างนี้ไม่ค่อยมีหรอกโห ถ้าเย็นๆมาสักหน่อยละทุกคนเอ้ย อย่าให้พูดเลย อย่าให้พูดเลย มืดตึ๊บมาจากทางโน้นอีกละ หายายทวดก่อนสักหน่อย หายายทวดสักหน่อยก่อน ไม่ได้ไปหายายทวดเลย ฟักมันขึ้นมันออกลูกหรือยัง มืดตึ๊บเลย แดดหมดละ นี่นะ ท้องฟ้าท้อง กะเพราก็เยอะตัดส่งตลาดไม่ทันเลย เยอะจัด นะ ตัดส่งไม่ทันเลย แก่หมด มายายเพ็ญขาย สมุนไพรแล้วไปขายบ่อวินโห ไม่มีจะขายเลยว่ายายเพ็ญขายตลาดบ่อวินขายดีคนมารับ ช่วงนี้ยายเพ็ญไม่ได้ไปขาย มันก็เลยยุงอยู่เยอะ ถ้ายายเพ็ญขายอยู่สุดยอดเลยแหละ เนี่ย เนี่ย ขายได้หมดเนี่ย เนี่ย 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 ขุดไปขาย ต้นมันก็ ขายกินกับก้อยกับอะไรกับป่นนะเวลานั้น ถอนเอาต้นมันไปขายอะทุกคน ดูตะไคร้อะ เนี่ย แต่ไม่ใช่ของยายเพ็ญนะเป็นของแม่ดองค่ะ เนี่ย แกเป็นคนปลูกนะ แต่ยายเพ็ญเป็นคนขายแต่ก่อนเนาะ เนี่ยก็ของแกแหละ แกขยันปลูกไม่ใช่ของแกทั้งนั้นแหละ ปกอันนี้ลูกลูกสาวเอาไป ลูกสาวแกเอาไป ส่งให้ แต่ก็ไม่เหมือนที่ยายเพ็ญเอาไปขายตลาดเนาะ เนี่ยแบบเนี้ย เนี่ยขายได้หมดตอนที่ยายเพ็ญอยู่ตลาด บ่อวินอะ ทุกตลาดแหละที่ยายเพ็ญไปอะ ไม่ใช่แต่บ่อวิน มีไปโป่งสะเก็ดไปปลวกแดง ไปนิคม พัฒนานิคมก็ไปหมดนะ ดูทุกคนเมฆ มาอีกแล้วอะ เห็นไหม ตึบมาอีกแล้วเนี่ย มาเหมือนเดิมค่ะทุกคน นี่ใครเป็นคนมาถางเนี่ยยายลีปะ ยายลีเป็นคนมาเหรอ โอ้ย ไม่น่ายายลี
คือเอ๊ะเด้อมัน
ฮะ
คือมึงอ่ะ
ตัวกัดมันเนี่ย
คือต้องการ รวบมึงอ่ะโม รู้มาพี่เชียวเอ้ย
อ๋อ ไอ้โสโตกระลายโส
ก็ดูที่มัน
ในคลิปหนู
อืม
ปิดเพลงก่อน
อืม
มันยังเข้าไปเลยนะเมื่อกี้นี่ โอ้ย เออตัวให้โส
ตัวไปยบ
ตัวจะไปยุบเลย
เออตัวกะปี้บายมือ
ไว้ ไว้อนุโรยกันเต้าเลย
เออ
เธอการไงเนี่ยนู่นเนาะ
อืม
เออ
เออตรงบ้านป้าเธอเนาะ
เออจำต่างบ้านกาเธอ
อืม
การไปได้เวียการเวีย
ต้องไปได้เรียกกองโอ้ยยายเรียกกับเบา
มาหนึ่งมือแค่นี้เลย
เออ บอง
แต่ตัวลือห้องน้ำก็นุ่งปฏิเกิดโอ้ยตื้อแก้วแย่
เนาะ
ฮะ
เกิดขาด
โอ้
บางอีกมันไอ้ไอ้โอ้ยไอ้โน้นไอ้
โอ้ยเต้ยายนู่นไปตุยกราวเธอสนุดะตุยกราวแต่เวียจึงอีดนะใหญ่เวียสมควรที่จะเป็นที่โล่งอ่ะ
เออบางกระยาแม่
จ้า มันสมควรที่จะเป็นที่โล่งอ่ะใหญ่
ไอ้ข้างข้างทางโน้นก็ทำไปว่าตั้งตรงนี้
จ้า
มันโล่งไอ้ก็ไม่ ใจไหม
จ้า
เอออันนี้สกันเออ
เด้งเฮ้ยจากความสะดวกสบายเต้พี่น้องไม่ทำเงินตัวเธออีกราวนะเฮ้ยใหญ่
อืม
ไม่กับบ้านเธอก็น้องรู้แบบว่ามันยังไม่ได้ก่อนะใหญ่
อืม
ถ้าตัวเฮ้ยบ่มือมันมือจุคันเวียเวียก็มันเคิงเธอเนาะมือถ้าตัวเฮ้ยนะ เออเวียก็นั่งเวียเวียนั่ง เวียนั่งติ้งบอกติ้งโอ้ยตัวเธออีกราวเนาะเฮ้ย
น่าเธอแบบ
เธอเนี่ยตัววงเธออีกราวเนาะแต่เวียเธอมันเตือนเนาะเวียตามอ่าห้องน้ำเวียก็น้องอย่างนี้เวียก็เธอเฮ้ยเนาะ
อืม
แต่ก็ถ้าตัวเวียสะเดาะยัยเวียสะเดาะนะ
อืม
สะเดาะประเทศนะ
อืม
อืม อ่านุบ่แม่โนก็ได้ซ้ำหลัง
อืม
คือจุเรียอาจเรียโน้มนะ
อืม
หมดเธอตอนแม่มันเนเฮยเนาะ
เออก็ อ่าช่วงช่วง
จ้า
บางเด็ก
ตัวเจ็บบันเด็กแม่บะเดินมาจุกราวใจนะ
อืม
มันก็แม่เนเรียอาจเรียโน้มนะ
อืม
ซ้ำหลัง ใจពីក្នុងគិតក៏ចូលលើយ
อืม
ទ្វាររងណាមនឹងទ្វាររនោះជួលគ្នានោះ
โยกเนี่ย
អឺចាញ់ពីห้องน้ำទៅចាញ់ពីក្នុងចូលភ្លក់
เออ
ចាញ់ពីห้องน้ำก็ចូលក្នុងភ្លក់
อืม
អឺตอนแม่มันនៅតែធ្វើតំណល្អមិនក៏អារាមមកដោះអ្នកស្នុះយាយចេញ
តើ
ដោះអ្នកអីនេះណាខនយាយយាយមីរ៉ាមកដោះអានោះខនគិតចេញ
មីបាក់ទៅមក
អគេមកដោះចេញធ្វើអុយបចុះ
ដល់អុយ
ដោះអ្នកនេះដោះផាតេនផាបៃណា
តោះក៏អា
នេះដោះរដោះធ្លាក់មួយក្រមឬក៏នៅบ่
ពីដឹកអស់មកអាអ៊ូដឹកអញ
ដោះអុយ
ដឹកធ្វើដឹកអុយពីមនុស្សប្រទេស
នឹកផ្ទះត្រា
ក៏
អូដល់វេលាលឺហើយ
ដេញណា
តិនលឺទេយាយអើយ
យកមកទុកចាំង
ដកមកដកឈើមកទុកអុយកណាលភ្លីង
ដេញ
ទេនេះគេមកបើកផាបៃទីត្រេនេះណាផាយ៉ាកអុយនេះ
អឹងទៅឃើញទេ
ទេគិតមកបើមិនកំឃើញមនុស្ស
អូហើយគឺ
មកតែពីព្រឹកវ៉ាដោះភ្លេចលឹកលើ
ទៅមិនវ៉ា
អូដោះ
បែឈឺហើយ
ដោះខនកូនរួចក៏យាយលីយករត់រាទៅ
ម៉ាំង
រត់ត្មាំង ទៅយយណាយយបានហួចណោះនោះ
អឺបានទៅសងមកក៏ពីខៀវមកទៅយកបានងយគេហ្នឹង
ណា
យកមកដាក់ឲ្យพ่อใครเยี่ยมพ่อเจ้าไว้ឲ្យพ่อเอาទៅនេះចាំនោះក៏ឲ្យទៅជូ
អឺ
ទូក៏ដឹកមកគេដឹកមកឯង
ទៅយើងនឹងទៅកាច់មនុស្សមកពីណានេះ
ណាអូយកកាច់។
เคยก็กัดข้างนอก
เออตัวกัดคอนราโมนี่
<laughs>
ยิงจำลุยตัวมุย
เขาก็ชอบอ่ะ
ลุย ลุยตัวสลาเนี่ย เหมือน เฮ้อ ไงนี่คิดถึงโอ้ยไอ้ซี่
โอ้ยอัปตากินเจ้า
เออคิดเถอะ สมอยเจอ ถึงนากังออกสมอยติ
เ
เออ เจ้าสงัดติดเธอยายหุ่นเจ็ดแต่เองติดเธอ
อืม
ยายหุ่นมันเอาแต่ตะเลงตึตันเลยเฮ้ย กินบ้านอยู่ตุบางประกงโอ้ยกินตุตุอีตันเลยเลย នៅទេទៅហើយទៅតែពីប្តីមករាប់យោនោះហើយ។